ตัวสุดท้าย
แต่ตัวตัวนี้ยาวโผล่ได้ประมาณเท่าไหร่หลวงพ่อ
ก็โผล่อย่าให้เกินเดิมกันแล้วกันคือ
ไม่เกินเดิมโอเคผมไม่เกินเดิมครับเข้าใจแล้วตัวนี้
นิดหน่อยนิดหน่อยก็พอ เป็นเป็นเป็นเบ้าสวมเบ้าอีกทีหนึ่งเหมือนเดิมอะนะ
ครับผมครับผม
แล้วไอ้ตัวนี้ก็ไปไหนอันนี้ก็ไปสวมอยู่
ตัวนี้ไปจำเพาสองนิ้วอ่ะนิ้วครึ่งสองนิ้ว
สวมอยู่กับนิ้วครึ่ง
ครับนิ้วครึ่งอ่ะ
นิ้วครึ่งมันเป็นมันเป็นเป็นตัวหมุนอยู่แต่ว่าไอ้ตัวตัวนี้เนี่ยสำคัญคือ
ครับผมเข้าใจครับผม ตัวไหนครับผมเอาละ
ตัวนี้เนี่ยจุดสำคัญคือว่าอะไรรู้
ครับ
ปอกมันเนี่ยต้องต้องยาวหน่อย เพราะว่าไม่งั้น
ที่ที่จะทำบูธนี่เหรอผม
บูทบูทของไอ้ตัวเนี้ยนะ
อ๋อผม
บูทของตัวเนี้ยที่จะเอามาเอามาเอามาใส่ตัวเนี้ยนะ
ครับ
คือคือให้เขาทำเอาเอา
ครับ
เอา เหมือนเอาแป๊บกึงกึงเข้าไปเลยนะ เพราะอะไรถ้าเราทำถ้าเราทำสั้นๆเนี่ย ดิ้นพบแป๊บมันไม่ค่อยตรงอยู่แล้วให้มัน
อ๋อ ครับ
ให้มันออกมาสักสักข้างละสิบเซนเนี่ยนะยี่สิบเซนเลยยี่สิบเซนเลย
สิบเซนสิบเซนยี่สิบเซน
ใช่
ประมาณยี่สิบห้าได้ไหมผมข้างละยี่สิบห้าเนาะ
ได้ได้ได้ ก็คือเอาแป๊บ
ยี่สิบห้าจะเป็นห้าสิบ
เอาเอาแป๊บที่มัน คือเราเอาเอาแป๊บสเตย์เขาเรียกแป๊บสเตย์นะ
ครับ
แป๊บหนาเอามาทำแกน
ครับ
แล้วให้มันสวมเราต้องเอา
ให้ฟิตพอดีเลยไหมเนี่ยฟิต
เราต้องเอาแป๊บนิ้วครึ่งเราไป
ครับผม
เอาไปให้เขาสวมดู
ครับ
เอาตัวอย่างไปให้เขาสวมดู
อ๋อ
ใช่ไหมให้เขาสวมมาให้พอดีเลย
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่พอดีมันคอนมันเอียงมันก็ มันก็จะไม่ดี
ตัวนี้ต้องใช้ น็อตจับอย่างเดียวไม่เชื่อม
ไม่อันนี้ อันนี้คือใช้ใช้ใช้น้ำแป้นเนี่ย
ครับผมนั่นแหละ
ทำน้ำแป้น
อ๋อแกนน็อตแกนต้องน็อตจับ
ทำน้ำแป้นเนี่ย ทำน้ำแป้น
อ๋อผมเข้าใจครับผมนะตัวนี้
ทำน้ำแป้นแล้วก็ไอ้ตัวนี้สวมแล้วก็อันนี้จิกจิกนอนเอา
ครับ
คือเราจะมี
โอ้จะจิกตรงบูท
เราจะมีแป๊บเดิมอยู่ใช่ไหมแป๊บเดิมที่เป็นเพาอยู่
ครับผมอ่านั่นแหละผมจิกตรงบูท
แล้วเราก็ทำจิกบูทไว้แต่จิกบูทที่ที่ให้ดีๆคือจิกสามจิกเลยนะ
ครับผม ครับ จิกสามจุด
จิกสามจุดเลย
ทะแยงกัน
ทะแยงกันเนี่ย
ครับผม
ทะแยงกันหัวท้ายเลยมันจะได้แบบ
ครับผม
จี้จี้มานี่เป๊ะเลยไม่งั้นไม่งั้น
ครับ ครับ
ถ้าไปใส่ตัวเดียวเนี่ย
มันจะมันจะเสียศูนย์มันจะเสียศูนย์ครับ
เสียศูนย์หนึ่งแล้วมันเฉียนมันเฉือน
ครับ ครับมันเฉียง
มันเฉียน
มันจะทำให้แกนเพลาเหวี่ยงตัวนี้
ใช่ใช่ทีนี้เราประคองได้ไง
ครับ ครับผม
แต่คราวนี้เราทำอย่างนี้แล้วเราเอาแป๊บสองนิ้วไปไปทำบูทก็ได้เพราะเราตั้งเอาได้ไง
ครับ ครับผม
เราไม่ต้องไปทำอะไรใหม่เอาแป๊บสองนิ้วที่เรามีอยู่นะเพราะแป๊บตัวนี้มันสวมได้แต่มันห่างนิดนึงใช่ไหม
ครับ อ่าครับ
ห่างนิดนึงแล้วก็เอา เอาแป๊บสองนิ้วมาแล้วก็ตรงนี้มัน ถ้ามันไม่ใหญ่ก็กึ่งกึ่ง มันจะเสียเสียเนื้อแล้วผมรู้เนี่ย สองนิ้วมันโอ้ได้อยู่ได้อยู่เหลือเฟือเลย
ครับได้อยู่
สองนิ้วลอดได้เลย
ครับผม
ใกล้เคียงเลยเนี่ย
นะครับ
ใช่ไหม
อันนี้นิ้วสองหุ่น
ใช่ไหม
สองสองนิ้วสองหุ่น
ใช่ใช่โตโตได้อยู่ใกล้เคียงล้างอาจจะล้างนิดหน่อย
ใช่ไหม ครับนั่น นั่นครับผม
อาจจะล้างนิดหน่อย
แต่ว่าผิวนอกมันสองนิ้ว
อันนี้อาจจะล้างนิดหน่อยหรือพอดีเลยก็ได้เนี่ย
ครับผมว่าน่าจะพอดีอ่ะผมว่า
พอดีกับแป๊บสองนิ้วนะ
ครับผม
แล้วก็เอาสองนิ้วใส่ให้ยาว
เพราะว่าเขาคิดเขาจะนิ้วนี้เขาจะคิดส่วนในวงครับ
ใช่ใช่ตัวนอกอันนั้นตัวนอกตัวนอกมันสองนิ้วครึ่ง
ครับตัวนั้นตัวนอกผิวนอกมันจะไปจะประมาณสเก็ตด้วนมันน่าจะอยู่ประมาณ
สองนิ้วครึ่ง ยี่สิบ
ยี่สิบประมาณนี้
นะแล้วก็
ยี่สิบสี่สิบ
แล้วก็ใส่ใส่น้ำแป้นเชื่อมน้ำแป้นเชื่อมแล้วก็กลึงใหม่นะ เวลาเวลาทำแป๊บเนี่ยเอาน้ำแป้นเชื่อมแล้วก็จับศูนย์กลึงกลึงพร้อมกับแป๊บเลย
อ๋อ ผม ครับ
กลึงร่วมศูนย์น่ะ
อืมผม
แล้วก็ปาดหน้าแป๊บได้ด้วยให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราถ้าไปเชื่อมเชื่อมเลยลอยโดยไม่จับศูนย์ที่แป๊บแล้วเนี่ย
ครับ
หน้ามันก็บิด
ครับผม
เวลาปาดหน้าหน้าหน้าตรงนี้นะ
ครับ
ปาดหน้าเนี่ย ลักษณะเนี่ยนะต้องปาดแบบโดยจับศูนย์ที่แป๊บ
ครับ ผมครับผม
คือคือเอาเอาเอาแผ่นแผ่นแผ่นนับแผ่น
ก็กรณีกรณีนี้แต่เราเอาแต่เอาเอาแต่บูทตัวนี้กับแผ่นสเตอร์ตัวนี้แล้วไปทำให้เขาทำหน้าแป้นให้ไม่ได้ไหม
ให้เขาทำน้ำแป้นให้ดิ
ครับผม
ก็ให้เขาตัดเหล็กทำน้ำแป้นให้เลย
มันมันจะได้ไหม อ๋อผมแต่ว่าไอตัวแกนตัวเพลานิ้วครึ่งเนี่ย
ไม่ต้องเอาไป
ไม่ต้องเอาไปเพราะว่าเรา
เราเอาเราสองนิ้วไปก็พอสองตัดสองนิ้วไปยี่สิบเซน
ครับ ครับผมแต่ว่าเราทีนี้เราจะมาเสริมโดยจะใช้หัวน็อตจิกตัวนี้
ไม่ไม่ให้เขาให้เขาทำมาเลย
ครับใช่แต่ว่าผมความหมายคือว่าเราเราจะเช็คระยะไอ้ที่จับแกนเพลาตัวในเนี่ย แกนเพลาตัวทั่วทั่วนิ้วครึ่งเนี่ยเราจะใส่จิกตัวนี้ ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ใช่ ก็ใส่มาจากโรงกลึงเลยให้ให้เขาเจาะแล้วก็ให้เขา
ครับผม ครับ
ให้เขาเจาะแล้วก็ทำทำฝังน็อตมาเลย
ครับผม
อย่าไปตาบเกลียวนะตาบเกลียวไม่อยู่นิดเดียวเอาน็อตเอาน็อตเชื่อมไปเลย
ครับผม เราเชื่อมเลยเนาะผมครับผม
น็อตเชื่อมเลย เจาะแล้วน็อตเชื่อม ทั้งสองด้านเลยนะ
ครับผม
มันจะได้เป็นแบบเหมือนเหมือนขาจังไงจับลงจับขาขากึ่งกันนะ
ครับครับผมเข้าใจครับผม
ทีนี้เรามาตั้งหามันได้
ครับ
เรามาชิมลองให้เสมอกันแล้วตั้งหาไม่งั้นถ้าเราไปถ้าเราไปคว้ารูในนี่ เป็นงานเปลืองเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้มันไม่เปลืองกันเลยแล้วก็เอาแป๊บที่มีอยู่
ครับ อืมแต่ว่าชุดพวกนี้ต้องเอาไป
ต้องเอาไปดิ
ต้องไปทั้งหมดเลย
ต้องเอาไปตัดแป๊บไปด้วย
แล้วก็ตัดท่อสองนิ้วไปด้วย
ตัดท่อสองนิ้วไปด้วย
ห้าสิบเซนเนาะผมประมาณนี้เนาะ
ไม่ สี่สิบ
สี่สิบสี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบพอ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบก็ตัดสี่สิบ ครับผม
อันนี้แค่นี้พอยาวยาวเดี๋ยวมันไปขวางตัวอื่นเนี่ยแค่นี้
ครับ
แค่นี้ไม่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 ดิ้งไม่ดุ้งดิ้งละ
ข้างละสิบ
ครับผม ข้างละยี่สิบ
อ่าแค่นี้อันนี้ก็อยู่กลางนี่ไง
ครับผมเข้าใจผม
ใช่ไหมอยู่กลาง
ครับ
แล้วหัวท้ายก็ทำตัวจิกไว้
ครับผม
มันก็จะไม่หนี
ครับ
แต่ถ้าสั้นๆเนี่ยมันพลิกมันพิ้ว
ครับผมเพราะว่ามันมันสั้นกันที่ว่าการจะประคองศูนย์มันมันยาก
มันประคองไม่อยู่ใช่ใช่
ประคองยากเพราะว่าเวลาแรงแรงดึงหรือว่าแรงโน้มถ่วงแรงหนักส่วนใดส่วนหนึ่งมันจะทำให้มันเอียงได้เลย
โอเค จบไปหนึ่งอันช็อตปิดออฟเลย
ครับ